สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ ป้าเบิ้มสวัสดีครับ ว่า
เราไม่เอาด้านนี้
ที่สายไฟมันไม่ได้น่ะ สายไฟ
อ๋อ สายไฟ
เออ ก็เลยได้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพยายามแทรกตรงนี้เอา มีรถเกรดรถบดลงตรงนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมป้าเบิ้ม
สองคิวแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เออ ตัวนี้เอามา เอาลงให้คนดู ตัวนี้ผมก็จะตั้งลำโพงประมาณติดตัวนี้
ติดนี่เลย
เออ นี่ยืนบนปูนนี่แหละ
ได้ ได้
ครับ ติดปูน พยายามถอยสุด แล้วก็ขอป๋าก็คือเคลียร์รถตรง
ไอ้พวกเนี้ยถ้าจะขยับอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเสร็จงานเราต้องยกคืนให้เขา ถ้าเราจะเอาเข้ามาถึงเนี่ย
ไม่ ผมเนี่ยป๋ามาดูตรงนี้ ผมรถลงไปเหยียบดูแล้ว มันแข็งอยู่ แต่ว่าผมอยากได้ดินเกลี่ยเพื่อที่จะให้คนดูเนี่ย ตัวเนี้ยถ้ามันเกลี่ยลงได้ ผมก็เด็กผมจะได้พอได้อาศัยได้ไง ตรงเนี้ย
ก็
แต่มันไม่ติดลม
แดนเซอร์ก็อยู่ข้างหลังนี่ ทุกทีก็อยู่ข้างหลังกันนี่นะ
ครับ อยู่ข้างหลังแต่มันน้ำไงป๋านั่นน่ะ
อ๋อ จะให้อยู่ตรงนี้กันใช่ไหม
เออ เนี่ย ตรงเนี่ย ถ้ามันเทได้ หรือเรือรถ มีรถเกรดตัวนี้ให้ผมได้ไหม
สองคิวแล้วเมื่อกี้น่ะ
มีไหมรถเกรดอยู่ที่นี่ไหม
ไม่ต้องรถเกรดหรอก สั่งมาสองคิวแล้วจบ ปรับเอาได้
มันกลัวมันจะมาหลังผมมาดิ
มันมาแล้วมั้ง
ทีมงานผมจะเข้าแล้วเนี่ย แล้วมัน
รถไถ
เออ รถไถอ่ะ
ไม่มีตรงนี้
มีไหม เนี่ยเกรดเอาน้ำออกตัวนี้แค่นี้ เอาดินแห้งเข้าแค่นั้นเนี่ย ผมไม่ไปแล้วปะ สรุปแล้วก็คือไม่ไป ผมก็อยู่แค่
เออ แค่นั้นแหละ
ของเด็กเล่นมากินพื้นที่ตรงนี้ รถลงไปเหยียบแล้วมันแน่นดีอยู่ แล้วมันที่เหลือก็คือตรงนี้ ตรงที่โซนเอาหินมาน่ะ ตรงนี้ถ้ามีรถไถเกรดก็คือเอาดินแห้งลงไปใส่ ตรงนี้เพื่อที่เด็กเขาจะได้อยู่
ไว้รองรับเราด้วยแหละ
ครับ เนี่ยคราวนี้หน้าเวทีผมแล้วก็คือปัญหารถ
มันแน่นอยู่
ปัญหารถวนผมเนี่ย เนี่ยรถวนเข้าโรงของเนี่ย แล้วก็คนยืนดู นี่ส่วนนี้แข็งดี เออ แต่ว่าตัวนี้เวทีรถเวทีมันต้องลงลักษณะนี้
พี่หนุ่มเราต้องเอาชิดไปให้ติดด้านโน้นเป็นหลักนะชิดไปด้านโน้น
ครับ ใช่ เป็นหลัก ใช่ครับ เนี่ยตอนเนี้ยเอาดินมาลงให้คนดู
เดี๋ยวพี่ตั้งเวทีเสร็จก่อน ไม่เป็นไร บ่ายๆ ก็เดี๋ยวได้ ถ้ามันมี
ไม่ได้ใส่ได้ผมก็จะรถผมวิ่งไง รถ เออ พอได้รถวิ่งเนี่ย เออ วิ่งลงของ ถ้าลงได้หลายคันมันก็ลงได้ของเร็ว
เดี๋ยวดูคันนี้มาก่อน
เขาออกมาแล้วเหรอ
ครับ เดี๋ยว
เออ ถ้าออกมาแล้วก็คือลงตรงจุดนี้แล้วก็เกลี่ยมา
เอาหินลูกรัง แล้วค่อย
ด้านนี้ถึงประมาณไหน เวทีถึงไหน ด้านนี้
นี่ผมประมาณปักไว้เนี่ย นี่
จากโน่นมานะ
ครับ จากขอบตรงนั้นมานี่ถึงประมาณในก้อนหินวางเนี่ย แต่ปัญหาก็คือตรงนี้รถลงของ ผมจะดันถอยมันจะได้เยอะไหมแค่นั้นแหละ ตัวนี้ไปไม่ได้ติดสายไฟ
มันจะแห้งทันไหมพี่หนุ่ม
ไม่แห้งครับ แต่ถ้าลงลูกรังก็พอ
เห็นคุกมา
เออหินคุกหินคุกแล้วจบเลย
พวกเรามันจะปรับยังไงรถไถ มันจะเละไปใหญ่หรือเปล่า
โอ้เละนะป๋ารถไถนะ รถไถมาย่ำนี่ยิ่งเละนะถ้าเป็นอย่างพวกมันไม่ทำนะป๋ามันบอกเสียหน้าดินหมดนะ
อืม
มันไม่แข็งอ่ะ ยิ่งทำยิ่งเละ เป็นไอ้พวกไม่ทำนะเนี่ย
เนี่ยผมลงรถผมลงดูเนี่ย มันได้เป็นอย่างเงี้ย เออ ไอ้ลมมันไม่ลม แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะนี้ สลัดจะเหลี่ยมรถลำโพงไปใส่เราหนึ่ง ลำโพงแลนมาไปใส่เราหนึ่ง ออกมาออกมา อันนี้อยู่ฝั่งไหนนี่ ป้ารถคันนี้อยู่ฝั่งไหนลำโพงซ้ายลำโพงขวา แบง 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 ลำโพงฝั่งไหน ลำโพงฝั่งไหน ของตัวน่ะฝั่งไหนน่ะ ลำโพงคันไหนฝั่งไหนเนี่ย ซ้ายหรือขวา ซ้ายเวทีซ้ายคนเบิ้งบ่ ขวาคนเบิ้งเอามาจอดพี่ได้ละมาจอดเลยมา ถอยมา บอลบอลบอลรถมา เออมาจอดเลย หันไปพูด ถอยหลังมาเนี่ยถอยหลังมาเนี่ยเจ้า ครับ
เดี๋ยวไอ้หน้าคนดูน่ะเราเอาชิดนี่เลย
ได้ครับป๋าก็ล้อมสังกะสีไปรถลำโพงผมอยู่ตรงนี้ เออป๋าก็ล้อมสังกะสีไป
จะได้อยู่ตรงนี้กันเป็นหลัก
ครับ ได้ล้อมหมดเลยนู่นน่ะ เออผมเอาแค่นี้ เว้ยเป็นหมื่นอะถ้ามันถึงสังกะสีตอนนั้นอะ ครับเออตรงขอบนี่แหละ ถอยมาบอลถอยมาเนี่ยละ ขับไปตะลังกะสีแล้วอันยกอันนี้ออกให้เพื่อน เอารถเขามาจอดนี่แหละจอดเทียบนี่ เอายกตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกเดี๋ยวมาเดินแนวซะก่อนว่า มองหันเนี่ยมันได้คนได้อยู่ได้ซุมเฮาอยู่ทั้งถนนได้ล่ะ แล้วกับตัวนี้ล่ะมันแลนรถแลนวนได้บ่นี่ยกออกมาเลยยกมาเลย
เรื่องที่ป้าผมบอก
ฮะ เอาไงพี่ ครับ
มันก็มีทางหนึ่งก็คือถ้าเราไม่ไปนู่นมากก็ เดี๋ยวเราขยับตรงเนี่ยเอาแค่มาตรงนี้
เขาให้เรายกออกไหมล่ะบ้าทั้งนั้นอ่ะ
ยกได้ยกได้ไม่
อันไหนที่บอก
เอาแค่ตรงนี้
เห็นบอกว่าตลาดมันเป็นโซนออกไม่ได้ว่างั้น
ไม่คุยเจ้าของเขาแล้วอันนี้เรายกไปริมนู้นได้
เหรอ เออ
ผมคุยเขาแล้วอันนั้นเราก็ เดี๋ยวลูกน้องเราเนี่ยมาช่วยกันไขน็อตออกมา
ครับได้ผมมีรถเคนยกออกเลยก็ได้
ไม่ต้องขันน็อตออกก่อนมันต้องไขน็อตออกก่อน มันมีน็อตไอ้ยึดไอ้เด้งดึงนั่นมีน็อตยึดอยู่
ครับ ข้างล่างใช่ไหมถ้าข้างล่างไม่ต้องไปถอยของเขา <laughs> เดี๋ยว
ไม่ มันยกได้แล้วก็เดี๋ยวเสร็จงานแล้วก็ไขเหมือนเดิมไง
เออ
ไขควงมาไขจะไม่ยากอะไรอ่ะ
เราจะไม่มีเวลาทำให้เขาเลยดิปะเลิกแล้วมันจะ
เนี่ยมันประมาณนี้เอง
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลำโพงเราเปิดมาตรงนี้ก็ได้มันก็เป็นหลังเวทีเราอยู่ดีหรอกก็ล้อมหลังเวทีของเราไป
เพราะว่าตรงนู้นมันว่างอยู่ไงไปไว้ตรงนู้นได้ไง
ครับแล้วก็ป้าก็ขอตลาดเขาว่าเคลียร์รถตรงนี้ออกผมจะได้รถชุดของผมเข้าไปตรงมุมนี้พอดี
อ๋อเดี๋ยวเขาจัดการไม่เป็นไรตรงนี้มันไม่ยาก
ครับ กุ้ง เอารถเธอน่ะมาจอดอยู่หมองนี้เดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ออกเด้อ
ไอ้
ถอยเข้าไปหมองนี้
ไม่ นั่นรถใครรถนั่นรถใครอ่ะเดี๋ยวเป็นแดนเซอร์เขาจะมีอยู่ข้างหลัง
อันนี้ของผมเรียนทีมงานผม
เขาก็จะไว้อย่างนี้แหละเพราะว่า
เอารถตัวนั้นเลยพี่เอารถไอ้รถปิกอัพคันนี้ออก
แดนเซอร์เขาต้องกลัว
ครับ
หลังอาคารที่มัน ลานเนี่ยลานยาว
เนี่ยตรงนี้ล็อกไหมเนี่ยตรงนี้เด้งดึงล็อกไหมถ้างั้นผมจะเอาเคียนยกให้
เด้งดึง
เด้งดึงล็อกไหมแบง
เจเล ยกได้ให้ใครน็อตออก
โค้งอ่อนกุ้งจับด้วยมันยกได้ป่ะลูก
ยกออกไปได้ครับ
หรือไปไว้ตรงนู้นได้ตรงนู้นแล้วก็
แล้วไอ้พวกเก้าอี้พวกอะไรเงี้ย
ก็ยกออกมาฝั่ง
ยกได้
ได้แต่ว่าต้องเอาคืนให้ผมด้วยนะ
มาไว้นี่ ได้
ยกดู
ไม่
ไม่ใช่ว่าจบงานแล้วไป
ได้ ยกได้เรายกออกมาทั้งคาง เออเอาแถบนี้ถ้างั้นมันจะไม่ได้กินพื้นที่ฝั่งนู้นเลย
คือเอาแค่ตรงนี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้
ครับผม
แนวรั้วใช่ไหมครับ
ครับ
แค่นี้
นั่นเลย
ไอหินสั่งอย่าง สั่งไปแล้ว
แล้วก็กุ้ง
มันต้องขันน็อตออก
เอา
มันยึดน็อต
ก็ได้ฝา8 คนก็เอาอยู่
นะ
ไม่ได้ยึด
อ๋อ
ยกมานี่ยกมานี่ยกมานี่
ตรงนี้
เอิ้นลูกน้องจะมายกมานี่มานี่
ลูกน้องลูกน้องลูกน้อง รับไปแล้ว
อ๋อเลยเขาว่าขันน็อตเลย
มันมีพวกเครื่องเล่นนะ
เอาไม่เอาแค่นี้
ไม่เอาแค่นี้
งั้นตามลูกน้องมา
อายุ ครับเดี๋ยวมันนอนอยู่ตรงไหนมั่งอะ
นี่เด้เด็กหน่อย มันบ่หนักดอก
พดมาลูกมาซอยเดี๋ยวไปไหม เอาแถวนี้ละอย่าเขามานี่
มันต้องสี่ ต่ออีกคนนึง นี่แบบใดฮะแบบใดมึงจะยกอีกยกด้วย เขาให้ยกเขาไม่ได้ให้ลาก
ระวังชนชนชนพี่ชน
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนเอา
เออ
พอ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 เออนี่ เออ
อันนี้ไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมให้ทีมงานเคลียร์ให้
นั่นแหละ
แล้วก็รื้อตัวนี้ออกแค่นั้นแหละตัวนี้
โอ้ยแดงแดงแดง
ไว้นี่เลย
รื้อกลัวเสียหายเขา
เดี๋ยว
ก็ต้องรื้อออก อย่างงั้นเดี๋ยวมันขาด
แต่ผมว่าเก็บดีกว่าไหม
เออ
ถ้าไม่เก็บนี่คือเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ที่เก็บนี่เรียบร้อยแน่
เธอใหญ่แผงแดงไปพุ่นเด้อ
ผมซีเรียสแต่ว่าผมซีเรียสคือรถผมสามสี่คันนี่อยู่นี่ไหม
อ้อมไปพุ่นละ
เอาเพื่อนเอาออกเนี่ยพี่คะพี่ตลาดคะ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สบายดีพี่น้อง